ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม GODDESS of Victory NIKKE กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางรีวิว ไอ ดี สำหรับสาย สามสิบห้า ในการทำพลังขึ้นสู่ สามหมื่น ตอนนี้พลังลบของผมอยู่ที่ สามหมื่น แล้วนะครับ แล้วเราตัวละครนิเกะโดยรวมมากถึง สี่สิบ ตัวด้วยกัน หมายถึงรวมทุกตัวนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok X Next Generation GODDESS of Victory NIKKE Ragnarok Tactics ทู Tower of Fantasy Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าอยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้าง ก็สามารถทักไปที่เพจ Facebook PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า ไอ ดี นี้ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยเป็น ไอ ดี วันที่สอง ในการเปิดเซิร์ฟที่แรกกะจะรี ไอ ดี พอจะทำการเริ่ม reroll ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี แรกที่ได้ Scarlet เลยนะครับ การเปิดแบบ สิบ ครั้งครั้งแรกที่แบบ roll การันตี ผมได้ฟรีมาตัวนี้มานะครับ คิดว่าน่าจะได้รี ไอ ดี แล้วนะแต่ไม่ใช่นะฮะ พอเปิดอีก สามพัน เพชรได้เป็น Scarlet ตัวนี้มาเลยนะครับผมก็สามารถย้อนกลับไปดูที่ไลน์ได้นะ ก็เลยได้ทำการเล่น ไอ ดี นี้มายาวๆ ซึ่งในส่วนของแพ็กเกจที่มีในร้านค้าเงินสด ผมไม่ได้เติมเลยนะครับเนี่ยแพ็กเกจเซิร์ฟเวอร์ใหม่แพ็กเกจการเติมครั้งแรกแพ็กเกจการเติมโตของตัวละครใหม่ หรือว่าจะเป็นแพ็กเกจรายวันรายสัปดาห์อันนี้ก็ไม่ได้จัดเช่นกันนะครับ ก็มีได้จัดแพ็กเกจที่เด้งมา สามสิบห้า บาทเท่านั้นนั่นเองนะครับ <laughs> สำหรับการรับสมัครตัวละครของ ไอ ดี นี้นะครับ ถ้าเป็นตั๋วรับสมัครทั่วไปเนี่ย จะเปิดไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครั้งด้วยกันนะครับ อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้ว เปิดอีกสักทีหนึ่ง เผื่อจะออกดวงดี SSR มา ไอการเปิดแบบครั้งเดียว เฮ้ย โอ้โห สีฟ้า เนี่ยทำใจนะส่วนใหญ่นี้ไม่ต้องหวังมาก ส่วนการเปิดตู้รับสมัครพิเศษเนี่ยผมเปิดไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ ครั้งนะครับ มันจะมีใบฟรีแจกประมาณ ยี่สิบ ใบเนาะ แล้วก็ตั๋วบัตรใหม่อีก ยี่สิบ ตีว่าเปิดไม่ถึง หนึ่งร้อยสิบ ครั้ง เพราะว่าเราได้ตั๋วฟรีๆมา ยี่สิบ เนาะ ส่วนใหญ่เพชรเนี่ยผมไม่ได้ดองนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ใช้เพชรทั้งหมดที่ได้จากการผ่านด่าน เก็บเล็กผสมน้อยจะมีในส่วนของการท้าทายที่เราจะได้มาค่อนข้างเยอะหน่อย แล้วก็จะมี quest รายสัปดาห์นะครับกับรายวัน รายวันเนี่ยเราจะได้วันละร้อยส่วนรายสัปดาห์รู้สึกว่าจะได้ สามร้อย มั้ง แล้วก็จะเป็นในส่วนของ อีเวนต์ Day by Day อันนี้สำคัญเลยนะครับ เพราะจะทำให้เราได้รับเพชรเยอะมาก เคลียร์เกือบหมดแล้วนะครับ ขาดแค่วันที่ สิบสาม กับวันที่ สิบสอง ซึ่งในส่วนนี้ผมก็จะได้อีก หกร้อย เพชรด้วยกัน เพชรที่หามาหลักๆอีกนะฮะ ก็จะมาในส่วนของคำแนะนำของนิเกะนี่แหละ เวลานั้นเราไปคุยดูตอนต่อเนื่องของเขาใช่ไหม ก็จะได้รับมา นอกเหนือไปกว่านั้นก็จะเป็นในส่วนของหอคอยนะครับ หอคอยเนี่ยผมตอนนี้ถึงชั้นที่ เจ็ดสิบเอ็ด ยังไม่ได้ไปผ่าน เจ็ดสิบสองตรงนี้ก็จะทำให้เราได้รับเพชร คือเขาจะมีหลากหลายกิจกรรมเลยที่เราจะได้ทั้งเพชรได้ทั้งตั๋วอย่าง sector ที่หายไป อันนี้เราก็จะรับเพชรนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์ sector นั้นๆ ห้าร้อย เพชรด้วยกัน แล้วก็จะมีตั๋วเปิดสุ่มอีกนะครับ sector ละสามใบ ส่วนด่านที่ผมถึงอยู่นะตอนนี้นะครับสำหรับแคมเปญ ถ้าเป็นด่าน hard เนี่ยผมยังติดอยู่ที่ด่านบอสยังไม่ได้ลองต่อสู้เลย แล้วก็ในส่วนของด่านธรรมดานะครับ ถ้าเป็น normal ผมอยู่ที่บทที่ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ดขีดแปด ผ่านไปแล้ว เหลือ สิบเอ็ดขีดเก้า นะครับ ยังไม่ได้ทำการเคลียร์ ก็ดูได้จากตรง quest หลักข้างบนเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของร้านค้านะครับ ร้านป้ายบอดี้ผมซื้อแม่พิมพ์คุณภาพสูงทั้งหมดเท่าที่แต้มมีเพื่อไปเปิดสุ่มหาตัวละครระดับ SSR ถือว่าได้ค่อนข้างหลายตัวอยู่นะครับเอาจริงๆในส่วนของการเล่นนะครับผมไม่ได้ไปดันด่านสักเท่าไหร่ เล่นเท่าที่เวลาเรามีนี่แหละ เพราะว่าส่วนตัวผมค่อนข้างเล่นหลายเกมเนาะ ส่วนนิเกะนะตอนนี้ผมมีทั้งหมดกี่ตัว ผมมีอยู่ สี่สิบเอ็ด ตัวนะครับ ถ้าเป็นตัวละครระดับ SSR นะครับผมมีอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม ตัวเสียดายมากเลยขาดพวกตัวหลัก ตัวพวกพิวกิมเนี่ยยังไม่ได้นะครับฮารานไม่ออกนะครับ แล้วก็ลาพันเซลก็ยังไม่ออก ณ ปัจจุบันมีแค่สกาเลตอิซาเบล สโนไวท์ แล้วก็โนอาเท่านั้น แล้วก็โวลุ่มก็ยังไม่ได้นะครับ ตัวหลักๆที่แบกด่านได้ง่ายๆอ่ะจะยังไม่มีเนาะเนี่ยก็จะเป็นตัวละครเท่าที่มีนะครับในการเล่น ไอ ดี แบบเติม สามสิบห้า โดยส่วนตัวแล้วนะครับในการที่เราเล่นแบบนี้เราก็อาจจะเล่นไปได้เรื่อยๆ ถ้าไม่ได้รีบอะไรนะครับ เพราะตัวละครเนี่ยเดี๋ยวก็คงได้มา ก็อาจจะมาจากทั้งการเปิดสุ่มตัวละครมาจากแม่พิมพ์คุณภาพสูง มาจากกิจกรรมตัวแจก หรือจะเป็นในส่วนของแม่พิมพ์คุณภาพปานกลาง ก็มีโอกาสที่เราจะได้รับ แต่โอกาสนั้นจะเป็นของเราหรือเปล่า นั่นก็อีกเรื่องนะครับ และส่วนสำหรับวิธีการดันค่าพลังนะครับ อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับระดับเลเวลซะส่วนมาก เพราะยิ่งเราสามารถอัปเกรดเลเวลของนิเกะไปได้ไกล พลังทีมโดยรวมของเราเนี่ยก็จะเพิ่มได้สูงขึ้นนะครับ เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ซึ่งในส่วนนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับ ในส่วนของร้านค้าเนี่ยให้พยายามซื้อพวกอย่างเงี้ยชุดข้อมูล อย่างที่ผมเจอวันนี้นะครับ ราคา สองแสน เนี่ยเราจะได้ชุดข้อมูลถึง สอง ล้าน อันนี้จะทำให้เราเลเวลค่อนข้างไวนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเพชรหน่อยนะครับ ก็อาจจะพยายามรีเพิ่มเติม ก็เพื่อที่เราจะได้ลุ้นไอเทมต่อๆไปก็ได้นะครับ มีโอกาสที่เราจะได้ลุ้น อ่ะ อย่างอันนี้ฮะ เงินฟรี แต่เราเสียเพชรไปแล้วนะ แบบนี้ถือว่าไม่คุ้มนะครับ ถ้าไม่รีก็ได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าชุดข้อมูลขายเป็นเพชรเนี่ย แนะนำให้ใช้เพชรซื้อนะครับ แต่ถ้าใช้เงินซื้อแบบเป็นชั่วโมงแบบนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้มนะครับ ต้องซื้อแบบเป็นหน่วยแบบตะกี้เนี่ยที่ผมซื้อไปแล้วนะครับ อย่างนั้นน่ะเราจะได้เยอะ แต่ถ้าเป็นแบบชั่วโมงมันจะได้ค่อนข้างน้อย เพราะเลเวลของเรายังไม่สูงมากพอนะครับ นอกนั้นเราต้องพยายามเก็บกิจกรรมให้หมด จะเป็นในส่วนของพวกอีเวนต์ อย่างอีเวนต์ก่อนหน้านี้ อย่างที่ผมได้พูดไปคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกฟาร์มในส่วนของชุดข้อมูลเข้าไว้นะครับ หนึ่งขีดสี่ แต่ตอนนี้เขาปรับระดับความยากของ hard ให้เราน่ะสามารถสู้ได้ง่ายมากขึ้น ไม่ต้องการพลังเยอะก็สามารถสู้ได้ ถึงแม้ว่าจะปลดล็อกระดับ hard แล้วที่มีคุ้มเลยนะก็จะเป็นในส่วนของเงิน แต่เงินอย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเราเอาไปแปลงเป็นของมูลค่าเนี่ยมันอาจจะน้อยมากกว่าชุดข้อมูล ถ้าไม่ได้รีบอะไรนะครับ ก็ลงแต่ชุดข้อมูลลงแต่ชุดข้อมูล ลงเก็บไว้ เดี๋ยวเงินเราก็หาได้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปซื้อของให้หมด ของที่ต้องซื้อหลังๆเลยนะฮะ ก็จะเป็นผงแก่นแท้ อันนี้อาจจะต้องเก็บไว้ซื้อตอนที่เรามีของเหลือเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมากิจกรรมใหม่ที่มาในวันนี้ใช่ไหม ก็จะเป็นกิจกรรม co-op การต่อสู้ อันไซเทน อันนี้เพื่อนๆก็จะได้แกนผุพังมา เราก็จะสามารถมาซื้อของในร้านค้ารีไซเคิลจากตรงนี้ได้ ถ้าเราเป็นสายดองเพชรนะครับ แบบไม่ได้ใช้เพชรในการรีร้านค้า ซื้อของหรือกดกวาดล้างเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อเพชรดองตัวละครใหม่อย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ถ้าเราอยากเก่งมากขึ้นเก่งได้ไวขึ้นเนี่ยเน้นหลักๆไปที่เงินก่อนนะครับเพราะว่าเงินเนี่ยจะมีราคาถูกมากกว่าซื้อร้านแบบปกตินะครับมันจะใช้แต้มน้อยหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยไปซื้อชุดข้อมูลการต่อสู้เอาแบบสิบสองชั่วโมงนะครับเพราะว่าราคามันจะถูกมากกว่ากว่าที่เราจะซื้อแบบหนึ่งชั่วโมงซึ่งนี่ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถอัพเลเวลของนิเกะได้ไวในกรณีที่ไม่ได้เติมหรือเติมน้อยแบบผมนะครับนี่ก็จะเป็นชุดข้อมูลที่ผมไปฟาร์มมานะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมกดใช้เงินไปด้วยเลยแล้วกันเดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดนิเกะก็จะลองดูว่าจะสามารถอัพได้เลเวลเท่าไหร่ <laughs> เจ็ดสิบห้ากล่องได้มาสิบล้านนะเอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็กล่องแบบสิบสองชั่วโมงนะครับกล่องเงินอันนี้ได้มาอีกหนึ่งล้านจริงๆในส่วนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้รีบในการอัปเกรดเลเวลของตัวละครเนี่ยอาจจะต้องไปสถาบันกลยุทธ์เพื่อเรียนให้ครบทุกอย่างก่อนเพราะว่าเขาก็จะปลดล็อกของรางวัลทำให้เราเพิ่มของรางวัลที่เราจะได้รับจากการฟาร์มมากขึ้นยิ่งเวลาผ่านไปใช่ไหมมันจะเห็นผล อ่าปลดล็อกช่องนิเกะเพิ่มความเป็นไปได้ในการส่งทำภารกิจขั้นสูงปรากฏเวลานั้นเขาจะมี quest รายวันให้เราทำจากตรงนี้นะครับยิ่งถ้าเราอัปเกรดตันเท่าไหร่มีโอกาสที่เราจะได้รับภารกิจห้าดาวเลยนะมันมีโอกาสออกง่ายมากขึ้นตอนนี้ผมก็เจอพวกสามดาวสี่ดาวบ่อยมากกว่าเดิมเลยครับหลังจากที่เราอัพมาถึงตรงนี้แต่ในกรณีที่เราอยากรีบผ่านด่านนะครับยังไงเลเวลของนิเกะเนี่ยก็จำเป็นเพราะจะเพิ่มพลังให้เยอะมากๆอ่ะดูณตอนนี้นะครับทีมของผมเนี่ยพลังอยู่ที่ สามหมื่นสองร้อย ใช่ไหมเลเวลของสกาเลตนะฮะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบส่วนตัวอื่นๆเนี่ยยังอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดผมก็จะเอาให้ขึ้นหนึ่งร้อยสิบให้หมดเลยแล้วกันนะครับของน่าจะพออยู่หลังๆอย่างที่เห็นใช้วัตถุดิบเยอะหน่อยนะครับ <laughs> แค่ร้อยสิบนะยังใช้อย่างเยอะขนาดนี้นะครับก็ตัวนี้ฮะร้อยสิบ ปึ๊บเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ร้อยสิบทุกตัวแล้วทำให้พลังตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นหกร้อยห้าสิบเก้า แต่อย่างที่ดูนะครับวัตถุดิบยังเหลือขนาดนี้ผมสามารถอัพพอหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยพลังก็อยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อยสี่สิบแปด อีกเลเวลน่าจะได้อยู่นะโอเคก็ได้อยู่นี่ฮะได้เพิ่มมาอีกประมาณเกือบๆสามร้อยแล้วผมก็จะอัพสกาเลตอีกรอบนึง เป็นหนึ่งร้อยสิบสามซึ่งนอกเหนือจากเลเวลของตัวละครแล้วนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่สวมใส่ก็จะบวกพลังให้เยอะเช่นกันอย่างที่ผมใส่นะตอนนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ tier หกมีหัวอัปเกรดไปเลเวลสี่แต่อุปกรณ์อื่นๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้อัปเกรดนะครับแต่ใส่ไปแค่นี้ครับก็ได้พลังมาเกือบๆเจ็ดร้อยนะฮะประมาณหกร้อยเก้าสิบแปดถ้าใส่ตัวหลักทุกตัวให้เป็น tier หกหรือ tier เก้าได้นะครับพลังก็จะกระโดดมากขึ้นมากกว่านี้อีกแต่กว่าที่เราจะไปถึงตอนนั้นได้ก็น่าจะพักใหญ่นะครับนอกเหนือไปกว่านั้นเลยก็คือต้องทำการอัปเกรดเลเวล skill นี่แหละสำหรับเลเวล skill ตัวละครหลักอย่างสกาเลตที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็จะเป็นเลเวลห้าเลเวลห้าเลเวลสี่นะครับตัวรองนะฮะก็จะเป็นเลเวลสี่แล้วส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยผมก็จะอัปเกรดสู่เลเวลสามบ้างนะครับเลเวลสองแต่ส่วนมากจะเป็นเลเวลสามนะครับสำหรับตัวละครที่ได้ใช้ส่วนตัวละครมาใหม่อาจจะยังอยู่ที่เลเวล หนึ่ง และ สอง อยู่นะครับ ก็ตามระดับความสำคัญ หรือตามทีมปัจจุบันที่เราเล่น และอีกอย่างที่ทำให้เราเนี่ยได้พลังเพิ่มมากขึ้นนะฮะก็จะเป็นในส่วนของคิ้ว คิ้วเนี่ยถ้าเราปลดล็อก sector ไปจนถึงด่าน ห้า ได้นะครับ ก็จะสามารถทำให้เราสวมใส่ตัวละครได้ถึง ห้า ตัวด้วยกันนะครับ คือคิ้วอ่ะมันจะมีอยู่ สาม คิ้ว แต่ถ้าเราอัปเกรดเลเวลของคิ้วเนี่ยช่องการสวมใส่ก็จะถูกอัปเกรดเพิ่มขึ้นนะครับอีกหนึ่งช่องยิ่งเลเวลสูง ช่องการสวมใส่ก็จะใส่ได้มากขึ้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับด่านของเราด้วยแหละก็ทำให้ตอนนี้พลังของผมอย่างที่เห็นนะครับอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้ว ขนาดยังอัปเกรดอุปกรณ์เลเวลยังไม่เต็มเลยนะครับ แต่ถือว่าพลังยังค่อนข้างน้อยอยู่ แต่มันก็ค่อยๆไปเรื่อยๆไง ตามระดับที่เราสามารถผ่านไปถึงได้นะครับตีว่าใน part นี้มารีวิว ไอ ดี ให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับสายเติม สามสิบห้า ก็อาจมีตัวละครไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆเนี่ยเติมกันไปเท่าไหร่นะครับ แล้วมีตัวละครระดับ SSR กี่ตัวแล้วนะครับ เล่นกี่วันแล้ว สามารถคอมเมนต์แบ่งปันข้อมูลกันได้นะครับเผื่อผมจะได้รู้ว่าดวงผมณปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับ part นี้ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย